ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง 16 พฤศจิกายน ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยครับ เราไป ชมกันเลยใบนี้ครับผม แบ่งปันแนวทางวิ่ง110หน่วย แบบ3ตัว แบ่งปัน0 2 3 0 2 3นะ แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทาง รอสอนอนะท่านขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณทุกแนวทางนะที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ เพชรบูรณ์ แบ่งปันแนวทางดับบน2ตัว ดับ2ตัวก็เหลือ8ตัวนะท่าน นะ7 8ดับ7แล้วก็ดับ8ก็เหลือเด่น 0 1 2 3 4 5 6 9นะ0 1 2 3 4 5 6 9 8ตัวนะท่านนะ8ตัว ดับ2ตัวเหลือ8ตัวเป็นแนวทาง ต่อไป ครับผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง รอสน110หน่วยอีกหนึ่งแนวทางนะท่านผู้ชมนะ แบ่งปัน7 9 1นะ7 9 1ก็แนวทางวิ่ง110หน่วยนะ แบ่งปัน3ตัว อดีตนะอดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะ อดีตสรุปแล้วก็ผ่านครบนะ ต่อไป ท่านผู้ชม ใบนี้ครับสุมาอีนะท่านเบ่งปัน เด่นล่าง 3 7เด่น3รอง7จับคู่3 7 3 1 3 0 5 7 5 1 5 0 9 7 9 1 9 0วิน370159นะ วิน370159ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ ใบนี้ก็นักคิดนะ แบ่งปัน รวมชุด3ตัวและก็2ตัวนักคิด2สูตร สูตรที่1 4205และก็สูตรที่2 0550 2สูตร0 5กับ0นะ จับวิน0246จับคู่2ตัว52 54 56 05 04 06นะท่านแล้วก็ชุด75 27 54 756 702นะท่าน ก็เคปหน้าจอนะ ท่านก็แบ่งปัน จับคู่2ตัวและก็3ตัว ให้พิจารณาด้วยเนาะนักคิด เจ้าของแนวทาง ต่อไปท่านผู้ชมใบนี้ ชุดเต็ม บนตรอง ม้ามืดณลำปางนะ ท่านก็ แบ่งปันรวม54ชุด ก็เคปหน้าจอนะเคปหน้าจอนะ 01 02 04 05 10 11นะท่านก็ไล่ไปนะไล่ไปโน้นนะ75 82 84 85นะท่านขอบคุณมากนะ ม้ามืดณลำปางเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ใบเอ็น แบ่งปันแนวทาง แบ่งปันแนวทาง แต้ม รวม3ตัวโบนนะท่านนะ ก็อดีตผ่านนะอดีตก็ สรุปแล้วก็ผ่านนะ แต้มนะแต้มรสนท่านผู้ชมรสนนะ แบ่งปันนะท่านอดีต ผ่านแนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปันเต็ม1เต็ม2เต็ม8เต็ม6เต็ม9เต็ม4แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน6ตัว6เต็มเต็มรอสอนอเต็ม110หน่วยใบเอ็น ท่านผู้ชมขอบคุณมากนะท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะ เป็นกำลังเจอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทางครบสนบนครบ10หน่วยบนนะ ก็ แบ่งปัน7ตัวจับคู่ ท่านก็แบ่งปัน0 2 3 4 5 6 9จับคู่0 2 0 3 0 4 0 5และก็0 6 0 9 2 3 2 4 2 5 2 6 2 9 3 4 3 5 3 6 3 9 4 5 4 6 4 9 5 6 5 9และก็69แนวทาง AEK นะท่าน AEK นะ เจ้าของแนวทาง ครบ10หน่วยบนจับคู่ครับผมต่อไปท่านผู้ชม ใบนี้ครับสูตร3ตัว ตรอง นะ สูตร3ตัวตรองท่านผู้ชม662 665 962 044นะ อดีตผ่านแนวทางใหม่นี้ครับผมเราไปชมกันเลย แนวทางใหม่นี้ครับ25จับคู่กับ8และก็51จับคู่285 281 585 581แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันรวม4ชุดนะ แบ่งปันรวม4ชุดเป็นแนวทางนะขอบคุณจริงๆข้อมูลนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับนะ แนวทางดับล่าง ดับล่างแล้วก็จับคู่ล่างท่านผู้ชม ก็ อดีตก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะฝั่งขวามือดับล่าง4 1 5 6 5 4และก็ฝั่งซ้ายมือนะท่านฝั่งซ้ายมือก็ แนวทางที่แล้วก็หลุดไปนะ32หลุดไปนะ แต่อดีตผ่านอยู่นะท่านอดีตผ่านอยู่ แนวทางใหม่นี้วิ่ง8กับ9นะท่านผู้ชมนะวิ่ง8แล้วก็วิ่ง9นะ วิ่ง8แล้วก็วิ่ง9เนาะจับคู่82 83 84 85 92 93 94 95นะ รวม8ชุดนะท่านขอบคุณนะคัดด้วย เลขดับล่างนะท่าน ดับ4นะท่านดับ4ก็ดับคู่84ดับ5ดับ95ดับ94นะ ดับ9 8 3ก็เหลือแค่3คู่นะ4คู่นะท่าน82 83 92 93ครับคู่ดับแล้วเหลือแค่4คู่นะ82 83 92 93ท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ วิ่งบนแบบ2ตัวท่านผู้ชม เจ้านี้ก็แบ่งปันเนาะอดีตผ่านนะอดีตผ่าน อดีตผ่านนะ ในท่านใหม่นี้ครับ4 3นะ ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน4และก็3แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเรียวเรียวทันใจ ใบนี้ครับพ่อไข่เกลือเนาะเจเอียน ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะผ่าน32ท่านผู้ชมนะ ผ่านคู่32และก็ วิ่ง5396ผ่าน3ด้วย ผ่านตัววิ่งด้วย ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับนะ พ่อไข่เกลือเบ่งปันบลอ วิ่ง829จับคู่81 82 83 84 91 92 93 94รวม8ชุดเป็นแนวทางเนาะขอบคุณมากจริงๆเลย ขอบคุณอย่างแรงเลยนะข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไป ใบนี้ เพนเพนหลัก10ล่างนะ ท่านก็แบ่งปันให้พิจารณาอีกหนึ่งแนวทางหลัก10ล่างตัวเดียวเนาะ ก็แบ่งปันนะท่าน5ผ่าน0ผ่าน3ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปัน9ตัวเดียวนะแบ่งปัน9ตัวเดียวเป็นแนวทางขอบคุณอย่างมากเลย ไปต่อกันเลยใบนี้ครับผม กอเกอเกอกอนะท่านแบ่งปัน รวมชุดนะ10หน่วยล่างแล้วก็ท่านหนูน้ำทิพย์สมัย หน่วยล่างจับคู่นะท่านจับคู่ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วเนาะ อดีตที่แล้วก็สรุปแล้วผ่านนะ32นะ32ท่านผู้ชมผ่านนะ ใบนี้เป็นอดีตที่แล้วนะท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับผมใบนี้ก็แนวทางดับล่างนะดับล่าง แบ่งปันดับ3แบ่งปันดับ3ตัวเดียวเนาะ ดับ10หน่วยล่างเนาะอดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะ อดีตผ่าน แนวทางที่แล้วก็หลุดไปนะท่านผู้ชมนะมีผ่านมีหลุดบ้างเนาะ ต่อไปครับผมใบนี้ท่านผู้ชมก็ คลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้นะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม